ตรงนี้นะคะจะเป็นไอตัวกุหลาบพันปีนะคะ จะ สำหรับการดูเพาะเมล็ดเนาะ จะเห็นว่าเป็นแหน่อย่างนี้ อันนี้ใช้เวลาต้นกล้าก็ประมาณหนึ่งหนึ่งปีเราเพาะใส่แปลงนี้นะคะ อันนี้ขอ ฮาร์วาร์ดนะคะดรระดับโลกนะคะ DrNina อันนี้เป็นระยะเวลาสองปี นะคะ สำหรับการโต เรา ออกดอกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้กุหลาบพันปี นะคะก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกัน ติดตาม YouTube ด้วยนะคะ มันมีประโยชน์มาก ตรงนี้เป็นแปลงรองเท้านารีอินทนนท์นะคะ อายุ เริ่มออกดอกประมาณ สี่ถึงห้า ปี รองเท้านารีอินทนนท์เริ่มออกดอกใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีนะคะ นักเรียน สวยมาก